โอ้ยมุมนี่พี่น้องผม ครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพเมื่อนี้ ผมอยู่ที่ ร้านอาหารสองไร่หนองบอนแดง พอดีมากับครอบครัวมากับแม่กับน้องสาว เขาซาเขาลือว่าร้านอาหารร้านนี้แซ่บที่สุดใน อำเภอบ้านบึงครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับ เป็นสองไร่หนองบอนแดง ร้านอาหารหยุดวันวันอังคาร มีอาหารยังเป็นตาแสบเนี่ย อันนี้ ครับนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆก่อนที่เขาไปในร้านนะครับเนาะ
อุณหภูมิปกติ
We got the kick.
อันนี้คือหลานชายครับผม ลูกพี่สาว จุดเช็คอิน จุดชมวิวจุดเดี๋ยวพาไปเบิง สะพานไม้ไผ่ โอ้ยบรรยากาศ
เอาหาวหาว กำลังหาวไป ยิ้มหน่อยลูกยิ้มทำแบบนี้หน่อย
จุดเช็คอินของร้านนะครับ
ใครจะมานั่งก็มานั่งเลย ดูตามลงน้ำเด้อ
อยู่ที่จุด เช็คอินครับ
จ้า
ข้างพี่ก็จะเป็นทุ่งนาครับผม คันมาตอนที่กำลังเขากำลัง เขียวสีงามกว่านี้ครับ
เนี่ยมีดอกไม้ด้วย
อันนี้ก็สิเป็นป่ากล้วย ของสวนอาหาร มีเรือพร้อมครับ โต๊ะนั่งกินแบบสไตล์เกาหลีครับพี่น้องผม
อยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจอยากเป็นคุณครูนะฮะ
อ่า แต่ผมผมผมมี ความคิดในใจอยู่ตอนเนี้ย โตขึ้นอยากเป็นอะไรพี่
ผมอยากเป็นพี่บอยครับ
<laughs> สาวเยอะดี
โอ้สวยงามมากเลยทีเดียวครับ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณเฮียด้วยนะครับ
จะมีต้นบอน
ไม่รู้
ต้นเฟิร์น
คนไม่เคยเป็นก็ไม่รู้ใช่ไหม ผมก็ไม่อยากเป็นพี่น็อตเพราะนั่งตรงนี้ไม่มีใครเลย
จำลองของป่ามานี่คือต้นเฟิร์นครับผม
หรือว่าจะเป็นใครดี
เฟิร์นป่า
เป็นพี่บอย
นะฮะบรรยากาศ
ผมอยากเป็นประยุทธ์ใช่ไหม
ร้านอาหารนะครับ อันนี้ต้นอะไร ต้นแก้วเจ้าจอม
ฟังเพลงอะไรนะครับผมนะฮะสบายๆแล้วกันนะฮะ
ต้นแก้วเจ้าจอม
ผมเล่นดนตรีผมสมาธิไม่ค่อยมีนะฮะวันนี้ใจผมก็อยู่กับเราใจโอ้ยนะฮะด้านหน้า
อีกหนึ่งมุมครับ
พักหนึ่งแล้วกันพี่โต๊ะกลางอยากฟังเพลงอะไรก็ฟังได้นะพี่นะ ก็ลองดูนะฮะโต๊ะอื่น
โอ้ยมุมนี่พี่น้องผม ผู้ใดสิจำไปตกแต่งบ้านหรือ ไปเฮ็ดหม่องนั่งเล่นได้นะครับน้องงาม ใส่ไฟเป็นซุ้มขอบ โอ้ยแค่ไหม เป็นตานั่งกินเราดีครับพี่น้องผม บรรยากาศอีกฝั่งหนึ่ง มุมโดยรอบครับผม นี่ก็จะเป็น ห้องอาหารห้องที่มานั่งมื้อนี้ ประกอบด้วยครอบครัวนะครับ มีคุณแม่เสื้อแม่ผมเสื้อสีแดงครับ แล้วก็มีน้องสาว นี่ฮะน้องสาวกำลังสั่งอาหารอยู่ครับ
มีเพลงรอง
แล้วก็มีพี่สาว พี่เขย นี่น้องเขากำลังจดอาหารอยู่ แล้วก็มีหลานชายออย แล้วก็มีหลานสะใภ้แป้ง
ว่างๆก็ไม่มีอะไรทำก็กดเข้ายูทูบ
ก็ดูหน่อยนะ
ไป
เข้า YouTube รายการอะ
ไข่ท่า
รายการคุณก็เห็นอะให้มันได้ล้านวิว
ใบนี้สวยดี
ใบบอน
เขาก็จะเอาไปบอกว่าคลิป
บอนป่าอุดมสมบูรณ์ดี
รายการ ที่เรามีหรือว่า เตรียมพาน้องพิเชษเข้า
บรรยากาศในร้านในห้องอาหารเนาะครับเนาะในห้องที่
ยายนั่งไหนอ่ะ
เดี๋ยว
ยายกลัวแกหนาวไปลงแอร์แอร์ลง
อุ้ยเจอดาว TikTok ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ
ใครใครหนาวนั่งตรงนี้นะเดี๋ยวไปดู
น้องปิ้นเซตนะครับ
แขนยาว
เป็นดาว TikTok
มันเตรียมพร้อมอ่ะ
เตรียมพร้อมสิ
วันนี้หน้ามุ้ยมากเลย
อารมณ์ไม่ดีโอ้หลบ
อารมณ์ไม่ชอย
ของแท้เปล่า
เขามาฝากจากเชียงใหม่นะ
มาจากดอยป่ะ
ใช่ไอ้ผักอะไรนะยาย
ของแท้
ไม่เหลือแต่กระดูก
อันนี้อะไรนี่
ยำแซลมอน
อันนี้
แซลมอนปลาคัง
สายบัวผัดน้ำมันหอย
สายบัวผัดผัดน้ำมันหอย
ผัดไปแล้ว
อืม
ร้าน
เดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนพี่น้องผม เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
อุ้ยสตรอเบอรี่น่ากินจังเลย
ได้ไหมแม่หันได้ไหม ได้ปะได้
สวยๆ
ต้นคาป่าครับผม บรรยากาศ เหมือนหมอกปกคลุมนะครับเหมือน เหมือนหมอกปกคลุมไปเลย เหมือนอยู่ในมิวสิกครับ ครับพี่น้องผมสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปอยู่เพียงส่ำนี้นะครับเนาะคลิปหน้าพอกันไหมบาย ที่หนึ่ง
ปูนาค
ครับสวัสดีครับโอ้น่ารักจังเลย
ปูนาคปูนาคปูนาค
อย่าลืมกดไลค์
หลานผู้ใดผู้นี่
อย่าลืมกดไลค์สิอ่ะ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณค่ะ
กด subscribe ใบมะกรูดหัวชิงไข่ <laughs>
เมื่อใคร